อ่าพ่อหนุ่มจากไหนครับ
คุณชัยครับ
คนชัยนี่โอ้เสียงแหบมันวีเป้าเลย อ่านะครับวันนี้ พ่อหนุ่มได้นำเวฟ ร้อยยี่สิบห้าไอนะครับสีดำโอ้สวยแต่วงล้อสีลวดโอ้วงล้อทองเนาะยุคเก้าสิบ เจ้าของชอบไม่มียุคนะครับพวกนี้ชอบอันไหนก็ใส่ได้หมดเลย อ่ะวันนี้มาเพื่อจะ หาถ้อยเสีย ผ่าดังนุ่มๆใส่นะครับ ไม่เอาผ่าดังนะครับเจ้าของรู้เลยได้ฟังเสียงตัวเดิมก่อน กี่กิโลครับนี่ สองร้อยสองร้อยหกสิบสองกิโล นี่นะครับเดิมๆของร้อยยี่สิบห้าไอครับเสียงนุ่มมาก เดิมๆนะครับ เจ้าตัวบอกว่าสบายหูเกิน ก็เลยตัดสินใจมานี่ อ่ะโอเคใส่ นะ คอเดิมนะครับของร้อยยี่สิบห้าไอนะครับ ร้อยยี่สิบห้าไอทุกวันนี้ก็คล้ายๆกับร้อยสิบไอเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ม หรือท่อเสียนะครับหรือว่าตัวเครื่องก็ทำมาคล้ายๆกัน นะแต่วันนี้นะครับนี่ ท่อผ่าหมกซะแล้ว อ่ะฟังเสียงผ่าหมกหน่อยสิ ธรรมดาที่ไหนนี่คันใหม่คันนี้